เป็นยังไงบ้างครับทานสมุนไพรไปแล้ว
ดีขึ้นพี่ตอนนี้ขับรถได้แล้วจากเมื่อก่อนเนี่ยขับรถไม่ได้นะพี่เดินก็ลำบากเดินต้องใช้ไอ้ไม้สี่ขานะพี่
อ๋อครับ
ตอนนี้ไม่ได้ใช้ไม้สี่ขาแล้วพี่
ครับผมอ่ะ
เออ
อาการก่อนหน้านั้นเป็นอะไรนะครับ โทษที
เออมันเป็นกระดูกกระดูกเสื่อมอะค่ะพี่
อ๋อครับผม
หมอเขาวิจัยเป็นกระดูกเสื่อมแล้วกระดูกมันติดลบสี่อะค่ะพี่พอไปไป MRI มาแล้วก็ไปไปมวลกระดูกมานะคะ
อืมครับผม
ค่ะ
แล้วแล้วเอ่อ
ค่ะ
รักษามานานหรือยังเอ่ย
เออรักษามาเกือบปีนะพี่กินยาสมุนไพรทุกอย่างนะแล้วก็แบบว่ากินไปหาหมอมีแต่โรงพยาบาลเอกชนทั้งนั้นเลยพี่รักษาไม่หายแต่ว่าหนูว่าสมุนไพรมันน่าจะมีส่วนนะเพราะว่ายาหมอไม่เท่าไหร่หรอกพี่
อืม อ๋อ ครับผม
หนูว่าหนูหายเพราะกระดูกไอ้เพราะว่ายาไอ้เนี่ยแหละยาสมุนไพรของพี่นี่แหละ
อ๋อ
จ้าจ้าดีจริงๆพี่หนูยอมรับเลยเออ
อืมทานทานไปประมาณกี่เม็ดครับผมถึงถึงถึงรู้ว่ามันดีขึ้น
เออประมาณเออเออสองสองอาทิตย์นี้ก็รู้สึกว่าลุก ลุกลุกแล้วก็คือแบบว่ามันดีขึ้นนะคะพี่จากที่แบบว่าลุกแล้วเจ็บกระดูกเจ็บนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะพี่
อ๋อครับผม
เออแล้วทีนี้อาทิตย์ที่สามใช่ไหมคะ
ครับผม
เอออาทิตย์ที่สามนี่ก็เริ่มเดินเริ่มเดินได้แล้วอะค่ะพี่
อืมครับผม
ค่ะ ก็เริ่มขับรถได้แล้วเนี่ยตอนนี้ของหนูเพิ่งจะพี่ตอนนี้คือคือไม่ได้ใช้ไม้ไม่ได้ใช้อะไรเลยแล้วก็ขับรถได้พี่
อ๋อครับคืออะไรที่ไหนฮะ
เออแต่ก่อนหนูอยู่ปทุมค่ะพี่ตอนนี้หนูย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วอะค่ะ
อ๋อ
ย้ายมาอยู่แถวพัฒนาการนะคะ
อ๋อครับผม อ่าอายุประมาณเท่าไหร่นะครับ
อายุสี่ตอนเอ่อสี่สิบเอ็ดค่ะพี่
อ๋อสี่สิบเอ็ดนะครับอ๋อ
ค่ะ
ก็ก็คือก็คือปกเมื่อเมื่อก่อนนั่นคือก็คือเป็นเป็นโรคกระดูกแล้วก็ ก็รักษามาหลายที่เนาะ
ใช่รักษามีแต่เอกชนพี่หนูต้องขายบ้านรักษาตัวพี่คิดดูสิ
โอ้ครับผม
จริงๆนะพี่หนูขายบ้านรักษาตัวเลยนะหนูขายบ้านได้ได้ไอ้สองล้านสี่รักษาตัวหมดไปสามแสนอ่ะสามแสนกว่าบาทอ่ะ
โอ
ไปโร้งพยาบาลเป็นที่ไม่ใช่ถูกๆที่ไหน
ครับ อืมครับผม
อ๋อ
ก็คือตอนนี้ก็คือเดินเดินได้แล้ว
ค่ะเดินได้ขับรถได้ค่ะพี่
อืมคิดว่าน่าจะคิดว่าน่าจะประมาณสักสามกล่องน่าน่าจะโอเคแล้วล่ะฮะน่าจะปกติแล้วแหละ
ใช่เพราะว่าหนูเออหนูหนูต้องสั่งเพิ่มอีกแล้วพี่เพราะว่าตอนนี้สองกล่องนี่หนูก็ ถือว่าหนูดีขึ้นเยอะแล้วอะพี่
อืมครับผม
อืม
ครับปกติทำทำงานเหรอครับหรือว่าทำทำธุรกิจเลย
เออทำงานค่ะพี่ทำงานทำงานอยู่ร้านนวดสปาค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะแต่คือทำงานไม่ได้เลย <laughs> แต่ว่าเออคิดว่าคิดว่าทำงานนี่คิดว่าน่าจะเริ่มงานนี้หนูก็ทำงานแล้วค่ะพี่
<laughs> อ๋อครับ
ตอนนี้ต้องย้อนร่างกายเต็มร้อยก่อน
ครับผม ดีดีครับผม ถ้ามีอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับผม
ค่ะค่ะได้ค่ะเพราะหนูก็เมมเบอร์ไว้อยู่ค่ะเมมเบอร์ศูนย์นะคะที่หนูสั่งเพราะหนูสั่งหนูสั่งทางไลน์นะคะพี่
ครับผมได้ครับครับ
ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ